ในบทบาทของ สุมายาธิดาแห่งปัญจลานคร เธอมีคู่มั่นนามว่าบาสลอง กษัตริย์แห่งพม่าเหนือ เธอหารู้ไม่ว่ากาวินพี่สาวของเธอ หลงไหลในความรักคิดจะฆ่าเธอ ติดตามชมรับจอมใจ จอมทัพ สุมายา
สุขที่ไหน ใคร จะเท่า สุขนี้เหมือนเรา คู่ควร เกิดเป็นที่ดัง นานวล ดูสมส่วนราศี หญิงเป็นใหญ่ อาถรรพ์ มีหลักฐาน โอ ทอง ถึงยศศักดิ์ สูงส่ง ดู ทองเต็มที่ สุขที่ไหน ใคร จะเท่า สุขนี้เหมือนเรา ไม่มี
จอมใจจอมทัพ ประกอบกันด้วยสามหัวเมืองใหญ่พม่าเหนือพม่าใต้และปัญจลานคร
ตัวเองชื่อว่าสุมา มีเสด็จพี่ชื่อว่ากาวิน ตัวเองรู้จักกันไหมนะ เมื่อคืนเกิดนิมิต
หม่อมฉันหอยคันถวายบังคมไหมคะ
อะไรนะ
หอยคันไหมคะ
หอยคัน
ไหมคะ
อะไรกันจ๊ะ
แหมองค์หญิงไหมคะทุกวันนี้หม่อมฉันรู้นะไหมคะที่องค์หญิงทรงพระเครียด
วาวุ่น
ถวายบังคมเพคะพระพี่นาง
เป็นยังไงบ้างน้องพี่ ดูพระพักเจ้าไม่ค่อยดีเลย
หม่อมฉันฝันไม่ค่อยดีนะเพคะ เสด็จพี่รักหม่อมฉันไหมเพคะ
ตายแล้วน้องพี่ทำไมพูดเช่นนี้พี่มีน้องสาวอยู่คนเดียวถ้าพี่ไม่รักน้องพี่แล้วพี่จะไปรักใคร มีอะไร
ไม่เมือง ไม่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เสด็จพี่กาวิน กลับหนีหม่อมฉันเหมือนอยากให้หม่อมฉันตายนะเพคะ หม่อมฉันในใจคอไม่ค่อยดีนะเพคะเสด็จพี่
หรือว่าดวงจะขาดอย่างแน่นอน ชะตาชีวิตจะมาถึงแล้วเสือกกูไม่ได้พูดกับมึงแล้วมึงฟังกูทำไมเล่า อีนี่นี่ไปกองตรงนู้นเลยปะ แหม ดัดจริตจริงๆน้องพี่ เขาบอกว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีก็นี่แหละนะ นับตั้งแต่เรามีกันสองคนพี่น้องทุกวันนี้ เราไม่เคยไปบวงสรวง องค์พระราชบิดาและพระราชมารดาเลยที่ชเวดากองเอาอย่างนี้ไหมน้องในเมื่อน้องฝันไม่ดีเราขึ้นไปเป็นยอดเขากัน ไปบวงสรวงเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ และก็พัน บรรพบุรุษขององค์กษัตริย์ทุกพระองค์ เพื่อจะได้ทำให้น้องดีขึ้นเพื่อฝันร้ายของน้องอาจจะดีก็ได้
ก็ดีเหมือนกันเพคะเสด็จพี่งั้นเสด็จพี่พาหม่อมฉันไปนะเพคะ
หม่อมฉันไปด้วยนะเพคะคราวหน้าจะพักดีนะจ๊ะ
ไปไหม
ไปด้วยไหมคะไป
แผนการร้ายของกาวินเริ่มขึ้น
อยู่นี่ก่อนจะไปกับน้องที่สองคน ไปด้วยเราไปอยู่ในตำหนักดูแลด้วย ตายแล้ว
หลอกล่อพาสุมายาน้องสาว
ไปเองไม่เป็นไรหม่อมฉันไปกับพี่สิ
ขึ้นสู่ยอดเขาชเวดากอง ที่ตั้งพระสถูปเจดีย์องค์พระมหากษัตริย์แห่งปัจ
ตายแล้ว มันน่ากลัวเลยขนาดนี้ โอ้ยจับได้ดีโอ้ยกลัวดู ความสูงมันน่ากลัวเลยขนาดนี้
เพคะหม่อมฉันกลัวเพคะ
ใครกลัว
หม่อมฉันเพคะ
มึงถามกูบ้างไหมว่ากูกลัวหรือเปล่า
เสด็จพี่กลัวไหมเพคะ
ไม่กลัวแล้วมึงจะใส่ขนาดนี้เหรอ เห็นไหมเนี่ย น้อง ตายแล้วนี่มายืนฝั่งนี้ ทำใจดีๆนะ แล้วก็ระวังด้วย
เสด็จพี่ระวังนะเพคะ
หลอกล่อให้น้องสาว
แม่เรียกใคร
เอื้อมแขน
แม่
เอารางวัลก่อน
ไปเด็ดดอกไม้ยอดเขาชเวดากอง กราบขอบพระคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจมอบให้กับน้องเมย์นี่คือศิลปินคลื่นลูกใหม่ครับขอฝากไว้เป็นเพชรประดับวงการลิเกไทยสืบต่อไป ในบทบาทของสุมายา
แม่ยกที่เชียงใหม่หนูยังไม่มาเลยสงสัยตกเครื่อง
มาไม่ถูกทางเข้ายากมั้งเพคะเสด็จพี่
มันตกเครื่องตายไปแล้ว
ขอบพระคุณนะครับพระเอกบรรทูลสอเทวราชตามมาเชียร์ทีมงานครับ
วิตายหัวหน้ารักจริงนะเนี่ย น้องพี่
เพคะ
ตายแล้วดอกไม้ฉันสวยจังเลยดอกโน้นก็สวยดอกนั้นก็สวยดอกนี้ก็สวยอันนั้นก็ดีอันนี้ก็งาม
หลอกล่อให้สุมายาเอื้อมมือไปเด็ดดอกไม้
พี่อยากจะได้ดอกโน้นน่ะ
มันไกลนะเพคะเสด็จพี่
แหม นานๆเราจะขึ้นบนยอดเขาสักทีหนึ่งเด็ดดอกโน้นให้พี่หน่อยไม่ได้หรอจ๊ะ
อนิจจาน่าสงสารความรู้เท่าไม่ถึงการของสุมายา
เพคะในเมื่อเสด็จพี่อยากได้เดี๋ยวหม่อมฉัน เสด็จให้นะเพคะแต่มีข้อแม้เสด็จพี่ต้องจับมือหม่อมฉันไว้นะเพคะ
โอ้โหเดี๋ยวพี่จะเกาะให้แน่นเลยเกาะมือให้แน่น
หลงเชื่อคำของกาวินพี่สาว เอื้อมแขนสุดแขน เพื่อจะเด็ดดอกไม้ในขณะนั้นเอง ร่างของเธอถูกผลักลง ตกลงยอดเขาสเวดากอง
สุมายา พี่ไม่ได้ตั้งใจ อโหสิกรรมให้พี่ด้วยนะที่พี่ทำไปทั้งหมดนะก็เพราะว่าพี่
จะร้องทำไม ฮะ จะร้องทำไม ฮะ ให้เงียบ เก็บ ร้องซะไม่อยากให้หยุดเลย
หยุดก็ได้
จะร้องไห้ของครัวไปทำไมฮะ
นี่ถ้าฉันไม่รักพี่ฉันไม่ทำอย่างนี้นะ
นี่ไง
แล้วยังไงตอนนี้สุมายาก็ตายไปแล้ว แล้วไง
ก็ในเมื่อสุมายาตายไปแล้ว ทุกคนในสถานีแห่งนี้จงฟังณบัดนี้กูสิงคำหล่น ขอสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นราชกษัตริย์ของพื้นแผ่นดินนี้
ไม่ได้
ทำไม
ทำไม สุมายา ยังมีคู่มั่นอยู่ นามว่าบาสลอง ฉันนี่แหละกาวินจะต้องปลอมตัวไปเป็นคู่มั่น แทนสุมายา
เดี๋ยวต้องปลอมตัวเป็นคู่มัน
ใช่
หมายความว่ายังไง
อะ เนี่ยเขาว่ามีเฉลียวแต่มีฉลาดแต่ขาดเฉลียวก็จริงๆเลยอ่ะก็คู่มั่นน่ะตายไปแล้วแล้วใครจะเป็นตัวแทนจะมีใครจะได้ก็ต้องเป็นฉัน
มันก็จริง บาสลองขึ้นชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่เก่ง12ปันนาต้องยอมสยบ
ใช่ อีกอย่างหนึ่ง
จะปลอมตัวเป็นสุมายาเข้าไปเมืองบาสลอง
ถูก
แล้วจะทำยังไงต่อ
อ่ะ ไปแต่งงานยังไง ฉันก็ต้องไปแต่งงานกับบาสลอง
ไปแต่งงานกับบาสลอง
ใช่
แต่งงานกับบาสลองมึงเป็นความคิดที่ดีหนู
โอ้ยไม่เสยไปคางเลยอ่ะ
กูยืนข้างล่างกูก้าวไม่ถึง อย่างมึงเนี่ยกูขอเต็มๆมึงคิดก็ดูอ่ะ
ไอ้บ้า มึงถามกูบ้างไหม ฮะ
ฮะ
มึงแตะกูทำไม
ไอ้พันมึงจะเอาอะไรเล่น
อะไรนะมึงแตะกูทำไม
กูมันเขี้ยว มึงคิดจะคบกูไหมฮะ
มึงนี่นะสมองหมาปัญญาควาย
มึงด่าใคร
ด่ามึงแหละ
สมองหมาปัญญาควายหมายความว่าไง
จะบอกให้นะที่ฉันไปแต่งงานกับบาสลองเนี่ยมันไม่ได้หมายความอย่างนั้นเข้าใจไหมฉันทำไปทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อพี่อีกอย่างหนึ่งถ้าฉันเข้าไปแต่งงานกับบาสลองหนึ่งฉันเป็นคู่มั่นพอได้แต่งงานแล้วคนที่ใกล้ชิดที่สุดคือฉันฉันนี่แหละสามารถที่จะฆ่าบาสลองมันได้
โอ้
แหมละน่ารวยกูทีสิกูจะเอากลับ
โอ้
เจ้ากันแบบ
เล่นกับลิเกรุ่นเดียวกันมันอย่างนี้นี่เอง ช่างทันกันเหลือเกิน
จำไว้นะ ฉันทำทุกอย่างทำเพื่อพี่และก็พี่ต้องเป็นใหญ่ไม่ได้ทำเพื่อเห็นแก่ตัวไม่นั้นฉันจะฆ่าสุมายาทำไม
ก็เป็นความคิดที่ดี ถ้าเช่นนั้นแล้วเราก็ จงปลอมตัวเป็นสุมายาเข้าสู่เมืองบาสลอง
ดูสิว่าฉันสวยยัง
ถ้ามีโอกาสฆ่ามันให้ได้แต่จำเอาไว้นะตัวเอง
ทำไม
อย่าให้มันโดนตัวนะอย่าให้มันแตะเนื้ออย่าให้มันแตะตัวเพราะเดี๋ยวเนื้อตัวตัวเองจะยุ่ยไปติดมือมัน
โอ้ ตัวเองคำก็ยุ่ยสองคำก็ยุ่ยมึงก็ไม่พ้นกูสักทีมึงจะปากดีทำไม จบอีกแล้วสองทีแล้วนะ
เร็ว
อย่าแต่ฉันจะส่งข่าวให้พี่รู้ตกลงนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
รีบไปรีบมา ถ้ามีอะไรรีบส่งข่าวด้วย